Xiaomi Civi สาม จะมาพร้อมกับชิปเซตตัวใหม่ระดับพรีเมียมอย่าง Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultra เป็นรุ่นแรกของโลกเลยที่ใช้ชิปเซตตัวนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในซีรีส์ที่หลายๆคนน่าสนใจนะครับ ก็คือ Xiaomi Civi สาม ที่มีการเปิดตัวในชื่อเนี้ยที่ประเทศจีนนะครับ มาเป็นเจเนเรชันที่ สาม แล้ว และมีข่าวว่าจะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ที่ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultra ตัวใหม่ล่าสุดด้วย ซึ่งถือว่าแรงแล้วก็เร็วมากๆเลยนะครับ แค่คำว่าชิปเซตตัวนี้ของ MediaTek เนี่ยจะมีการความสามารถนะ overclock นะครับของตัว แปดสองศูนย์ศูนย์ ที่เปิดตัวไปในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ยืนยันแล้วนะครับว่าประสิทธิภาพการทำงานไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลภาพสัญญาณ ไอ เอส พี นะครับดีขึ้น แล้วก็จะรวมถึงการประหยัดพลังงานนะครับเพิ่มขึ้น การถ่ายภาพนะครับความเร็วสูง ฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอใหม่ๆนะครับเพิ่มเข้ามามากกว่า สามสิบ ฟีเจอร์ลือกันว่าตัว Civi สาม ตัวเนี้ยจะมาพร้อมกับ หน้าจอ AMOLED หกจุดห้าห้า นิ้วให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ และมีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องเซลฟี่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดร้อย พร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วนะครับถึง หกสิบเจ็ด วัตต์ด้วยกัน ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจไม่น้อยและชิปเซ็ตก็แรงด้วย
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย